สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ตัว Safety Index Future เมื่อวานก็ปิดลบไป ห้าจุดสองศูนย์ จุดนะคะ ในส่วนของ Series ยู หนึ่งห้า เอ่อ ชำระราคาช่วงเย็นที่ระดับ เก้าร้อยยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ จุด โดยมีในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมาเป็นแรงกดดันอีกครั้งนะคะ เมื่อวานขาย เอ่อ สุทธิออกมา สองพันเก้าร้อยสี่สิบ สัญญานะคะ เอ่อ ขณะที่สถาบันเองเนี่ยกลับมาซื้อที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม สัญญา โดยถ้าดูในส่วนของ ตลาดหุ้นเองเนี่ยแรงขายของนักลงทุนต่างชาติก็ยังคงมีออกมาต่อเนื่อง เอ่อ เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแรงซื้อของสถาบันเนี่ยเริ่มแผ่วลงนะคะ กลับมาขายประมาณร้อยกว่าล้าน แม้ว่าจะ เอ่อ สัปดาห์หน้าเองเนี่ยอาจจะมีแรงหนุนเข้ามาจาก เอ่อ การออก Trigger Fund หุ้นในประเทศนะคะ ก็แต่ว่าเม็ดเงินเนี่ยไม่มากประมาณ สองพัน กว่าล้านบาท สองพัน กว่าล้านนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นแรงหนุนสั้นๆ อย่างไรก็ตาม ถ้าดูในส่วนของปัจจัยแวดล้อมเองเนี่ยยัง ดูค่อนข้างจะเป็นลบอยู่นะคะ ในเรื่องของ แนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเองที่ความเห็นจากเจ้าหน้าที่เฟดออกมาไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจน่าจะเป็นตัวบอกได้มากกว่า ฉะนั้นเนี่ยคืนนี้ก็เป็นที่จับตาในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐนะคะ คาดการณ์กันในตลาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น สองแสนสองหมื่นสามพัน ตำแหน่งในเดือนกรกฎาคมนะคะ ส่วนอัตราการว่างงานเนี่ยน่าจะทรงตัวที่ระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้า ถ้าออกมาดี <coughs> ดีกว่าที่คาดเนี่ย จะทำให้ มุมมองในเรื่องของ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยน่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนเนี่ยกลับมาเป็นแรงกดดันต่อ ตลาดหุ้นมากขึ้นนะคะ ขณะที่ ในส่วนของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปรวมถึงเอเชียในช่วงเช้านี้เนี่ยก็ ดูค่อนข้างจะอิงไปในทางลบนะคะ ส่วนภายในเองเนี่ยหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ออกมาปรับคาดการณ์ตัวเลขส่งออกปีนี้ ติดลบไปที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก มองว่าจะขยายตัว หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้มองว่า ภาพรวมเศรษฐกิจเองเนี่ยยังได้รับผลกระทบจากการหดตัวของภาคส่งออกนะคะ การฟื้นตัวก็ยังน่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างจะช้ากว่าที่คาดการณ์นะคะ ส่วนทางแบงก์ชาติเองเนี่ยก็มองในทิศทางเดียวกันเหมือนกัน ผลกระทบจากการชะลอตัวของจีนเองเนี่ยที่เป็นประเทศคู่ค้าหลักนะคะ ก็ มองว่าก็ยังเป็นปัจจัยที่เป็นแรงกดดันในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจ แล้วก็ทำให้แรงดึงดูดต่อเม็ดเงินลงทุนที่จะไหลเข้ามาเนี่ยก็ยังมีค่อนข้างน้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งห้า มองวันนี้ก็ยังน่าจะแกว่งตัวผันผวนอิงทางลงอยู่นะคะ รีบาวเป็นไปอย่างจำกัด ก็ มีโอกาสลงไปทดสอบระดับ เก้าร้อยสิบสอง จุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนหลังจากเมื่อวานช่วงบ่ายยังเปิด short เอส ห้าสิบ ยู สิบห้า ไม่ได้นะคะ วันนี้เราเปิดอีกครั้งที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง จุดนะคะ เป้าหมายทำกำไร เก้าร้อยสิบสอง ตัดขาดทุนเหนือจุด เปิดสถานะ สี่ จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future ก็ เมื่อวานนะคะ ในส่วนของบ้านปู ยู สิบห้า ก็บวกนิดหน่อยนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทไปที่ระดับ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ก็ volume เบาบางลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าดูส่วนสัญญาณทางเทคนิคเองก็ยังมีสัญญาณ bearish จาก อี เอ็ม เอ เส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ที่เรียงตัวกันเป็น bearish นะคะ แล้วก็ในส่วนของสัญญาณลบจากเครื่องมือต่างๆ ก็น้ำหนักยังอยู่ในทางอ่อนตัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเปิดไว้สำหรับสถานะ short ที่ระดับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทในบ้านปู ยู สิบห้า นะคะ เราทำกำไร ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ ตัดขาดทุนเหนือระดับ ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ บาทนะคะ สวัสดีค่ะ